บัดนี้ทางชมรมสุรินทร์ทีวี คุณโจ้คุณตุ๊กกี้และสมาชิกได้มาร่วมถวายน้ำปานะเนื่องในบุญเทศมหาชาติของวัดซับตะคร้อ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์อยู่แล้ว เดี๋ยวโอกาสหน้าจะได้ช่วยส่งเสริมสนับสนุนตอนนี้ชมรมสุรินทร์ทีวีมีสาขามีการช่วยสาธารณสงเคราะห์มากรถตู้ประมาณกี่คันตอนนี้เกือบสิบคันแล้วมั้ง หกเจ็ดแปดคันที่ห้า ก็สามารถช่วยสังคมได้อย่างดีเลยบอกได้ทุกเมื่อสั่งได้ทุกเวลา คนแก่คนเฒ่าไหนที่ไม่มีรถวินแชร์ไม่มีหามขา ก็สามารถติดต่อมาที่แกนกลางที่วัดซับตะคร้อได้แล้วก็จะติดต่อประสานงานกับโยม ทางสุรินทร์ทีวีให้ขออนุโมทนาเด้อขอบคุณหลายๆเด้อเจริญเจริญ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนะโถพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิธัมโมเมนะโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสังโฆเมนะโถพระสงฆ์
ธัมมัสสวนาการโร อายัมปะทันตา
ขอเชิญเทพเทวดาทั้งหลายทิศบุรพาทิศอาคเนย์ทิศทักษิณทิศ หรดีทิศปัจจิมทิศพายัพทิศอุดรทิศอีสาน ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินบัดนี้มวลข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ถวายพระพุทธรูปปางจักรพรรดิพระเจ้าเปิดโลก ให้ประจำไว้ศาสนสถานคนกราบไหว้ไปมาณหมู่แปดหมู่หกในตำบลไทยเจริญนี้ บัดนี้มีเจ้าภาพมาร่วมถวายขอจงอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะว่าตามเด้อ อิมังพันเต พุทธรูปัง สังคัสสะ โอโนชยามะ อายติง อายติง สาสนัสสะ อติโรจนายะ จะถาวระ ราชจะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมังพุทธรูปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะสุขายะ ข้าแด่ท่านผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ซึ่งพระพุทธรูป ปางจักรพรรดิ ปางเปิดโลก แด่พระสงฆ์ เพื่อความรุ่งเรือง เพื่อความถาวร แห่งพระพุทธศาสนา ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอจงรับ ซึ่งพระพุทธรูปปางจักรพรรดิ เปิดโลก เปิดโชคเปิดลาภ เปิดวาสนาบารมี เปิดความดีที่ได้ทำแล้ว ให้เป็นไป เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว อันหนึ่งขอที่ส่วนกุศล ให้คุณพ่อมันทูลแก้ว แม่ปุ้ยนินโท คุณมนูวงขันเมือง พระนิกรกิติวุฒโธ จงมารับอนุโมทนา ในบุญกุศลนี้ จงทุกประการเทินสาธ
สาธุุ
สาธุ
สาธุ
สาธุเอามนได้ใช่ไหม
อ่ะมนต์ได้
อุตปาทิยานังพุทธังเปิดโลกธรรมันเปิดโลกสังฆังเปิดโลกเปิดด้วยโชควาสนาบารมีของทุกๆคน ขอองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเปิดโลก จักรพรรดินี้จงเสด็จอยู่กับพวกเราให้มีความสุขความเจริญ สาธุสาธุ จากขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโก
อุตปาทิปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุต
อ้าว ทั่วถึงไหม องค์นี้สูงสอง เมตรเก้าสิบองค์นี้ ตอน นึกอย่างนี้เดี๋ยวเล่าโยมฟังนึกว่าที่ไปทุดงปีนี้ไปได้โรคมาแต่แม่หายป่วย โยมแม่ก็จะสั่งผ่าตัดเดือนมกราสามครั้ง เขาวิหารก็เดินลงไป สิบกิโลพักที่หนึ่งสิบกิโลพักคืนหนึ่งไปเรื่อยๆฉันก็ตามไปดูอยู่สี่ห้าครั้ง มีวันหนึ่งไปถึงอำเภอชานุมานมันริมโขงชานุมานอำนาจเจริญติดต่อกับมุกดาหาร ฝัน ฝันเห็นว่าวัดของเรานี่โปร่งสะอาดใสคนมากราบทั้งแปดทิศ แต่พระพุทธรูปปางยืนนึกไม่ออกว่าปางอะไรเนาะขอเราก็จุดธูปพอดีเข้าไปในวัดตรงนี้ เป็นวัดธรรมของหลวงปู่คำคนึง บอกว่าลูกฝันแบบนี้ให้บอกลางสาเหตุที่ว่าจะเอาอะไรลงที่วัดให้มันสะอาดให้มันดูดีงาม วันหลังมามานึกได้อ๋อปางจักรพรรดิจะมีไหมเนาะพุทธรูปปูนพุทธรูปเสเรซินพุทธรูปหล่อ ติดงานอยู่ก็เลยให้โอโทรไปหายาจีเพราะไม่มีไลน์กัน อยู่บอกยาวองเอางี้ ถ้าเป็นไม่ได้ก็เอาพุทธรูปปางนี้มาเดี๋ยวพวกเราชาวบ้านจะช่วยอีกทีหนึ่งถ้าสั่งถ้าสั่งโรงงานก็จะนานสั่งหล่อก็นานเอามาก่อนโมทนาบุญกับตระกูลของพญามัน ทูลแก้วแม่ใหญ่ปุ้ยนินโท ทุกทุกพี่ทั้งน้องที่เห็นกันอยู่ทุกปีเนาะขอให้ท่านจงเจริญงอกงามไพบูลย์ในสวากขาตธรรม นำตนให้พ้นทุกข์มีความสุขถาพรเงินทองไหลมาเทมาเพื่อประโยชน์ต่อทานสาธารณะ ทำกิจใดที่เจ้าภาพและญาติมิตรพี่น้องตั้งใจไว้แล้วในวันพระเจ้าเปิดโลกในวันนี้ จงสำเร็จ สมปรารถนาทุกประการโรคภัยไข้เจ็บจะได้มาเบียดเบียน ขอความสุขความสวัสดีความเจริญทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกคนทุกตนเทอญ
อิจิตังปฏิตังตุยหังเกปะเมวะสเมจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาม จันโทปนารโสยะธามณิโชติระโสยะธา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง พ
ล
รัง
อายุวัตโก ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโร กภยาเวราโสกาสาตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทนังลาภังโสทีภาคยังสุขังภารังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติชยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย เคราะห์เสนียจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพเพพุทธาพลาปตาสัพพะโส